ครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้มาตอบคอมเมนต์ซึ่งเป็นคอมเมนต์ที่ถือได้ว่าน่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับกับคำถามนี้นะครับมีเพื่อนๆ เอฟ ซี ถามเข้ามาว่า รถผมเวลา ฝนตกนะครับขับขี่เวลาฝนตกว่าง่ายๆว่าโดนน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นโดนน้ำจากการขับขี่หรือว่าโดนน้ำจากการล้างนะครับรถจะมีอาการวูบดับ สตาร์ทติดยากเร่งไม่ขึ้นนะครับมันจะเกิดมาจากสาเหตุอะไรนั้นนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็พยายามนะครับสรรหาข้อมูลมาแนะนำมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ให้นำไปนะครับพิจารณาแก้ไขปรับปรุงว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นนั้นนะครับรถโดนน้ำแล้วนะครับรถมีอาการวูบดับเร่งไม่ขึ้นนั้นมันน่าจะเกิดมาจากส่วนไหนของตัวรถนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมเนื้อหากันเลยนะครับว่าจุดไหนนะครับที่เกี่ยวข้องกันนะครับกับรถโดนน้ำแล้วนะครับทำให้รถของเราวูบดับนะครับเร่งไม่ขึ้นหรือว่าอาจจะสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับทุกท่านที่เพื่อนๆหลายๆท่านคาดคิดไม่ถึงว่ารถของเรานะครับโดนน้ำจากตรงจุดนี้จะทำให้รถของเรามีอาการเร่งไม่ขึ้นวูบดับสตาร์ทไม่ติดได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งจุดนี้นะครับก็คือนะครับตลับเร่งหรือว่าประกับแฮนด์นะครับชุดปลอกเร่งนั่นเองนะครับซึ่งในชุดนี้จะมีสายสลิงอยู่นะครับอย่าลืมว่าสายสลิงสายเร่งพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายโช้คสายคันเร่งพวกนี้นะครับจะเชื่อมโยงไปที่คาร์บูเรเตอร์นะครับทุกท่านถ้าหากว่าสายน้ำมันอ่าไม่ใช่นะครับสายเร่งพวกนี้นะครับมีน้ำซึมเข้าไปก็สามารถไหลลงไปที่คาร์บูเรเตอร์ได้เช่นเดียวกันแล้ว สายเร่งพวกนี้นะครับน้ำเข้าไปได้อย่างไรให้ทุกท่านสังเกตดูตรงนี้นะครับสายเร่งนะครับที่อยู่ภายในตลับเร่งที่อยู่ภายในประกับแฮนด์ตรงนี้ จะมีลูกยางดำๆเห็นไหมข้างนิ้วโป้งผมนะครับจะมีลูกยางดำๆหนึ่งตัวป้องกันน้ำเข้านะครับเมื่อรถของเราใช้งานนานไปลูกยางพวกนี้จะกรอบและก็แข็งฉีกขาดนะครับไม่ยืดหยุ่นแล้วนะครับหลวมนะครับทำให้น้ำสามารถไหลลงไปทางสายคันเร่งแล้วก็เข้าไปที่คาร์บูเรเตอร์ได้นะครับทุกท่านอย่าลืมว่าคาร์บูเรเตอร์นะครับมันเป็นแรงดูดนะครับมันสามารถดูดอากาศนะครับหรือว่าดูดน้ำผ่านสายเร่งได้เช่นเดียวกันในเคสนี้อ่าหลายๆท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะไม่น่าจะใช่แต่ผมเจอมาแล้วครับลูกยางนะครับที่อุดอยู่ตามสายเร่งสายโช้คเนี่ยนะครับรั่วนะครับทำให้รถมีอาการ รอบเครื่องค้างได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าน้ำเข้าก็มีอาการสตาร์ทไม่ติดเช่นเดียวกันครับทีนี้เรามาดูท่อนล่างกันบ้างนะครับท่อนล่างของสายคันเร่งนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะ ท่อนล่างของสายคันเร่งนะครับที่เข้าไปที่คาร์บูเรเตอร์นะครับจะมีลูกยางจะมีซีลกันฝุ่นกันน้ำเสมอนะครับถ้าหากว่าซีลตรงนี้ ถ้าหากว่าซีลนะครับตรงที่บริเวณที่จะเข้าคาร์บูเรเตอร์นั้นนะครับเราไม่ดูไม่ตรวจเช็คลูกยางนะครับ มีโอกาสนะครับที่น้ำจะไหลเข้าผ่านทางรูนะครับรูสายคันเร่งพวกนี้นะครับเข้าไปที่คาร์บูเรเตอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านดังนั้นฝากเพื่อนๆทำการตรวจเช็คด้วยนะครับสายอ่าสายคันเร่งเนี่ยที่ต่อเข้ากับตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับให้ระวังด้วยเรื่องน้ำเข้านะครับรวมไปจนถึงนะครับเรื่องของสายโช้คนะครับสายโช้คพวกนี้มันจะมีลูกยางอุดนะครับมียางกันอ่ากันรั่วกันซึมนะครับทุกท่านนะให้ระวังด้วยถ้ายางฉีกขาดหรือว่าสวมเข้าไม่สนิทมีโอกาสนะครับอากาศเข้าได้รอบเครื่องก็ค้างได้เช่นเดียวกันน้ำเข้าได้นะครับก็ทำให้รถวูบดับเร่งไม่ขึ้นได้เช่นเดียวกันดังนั้นฝากเพื่อนๆพิจารณาเรื่องของอ่าท่อยางหรือว่าซีลกันฝุ่นที่มาอุดบริเวณคาร์บูเรเตอร์นะครับทุกตัวเลยนะครับทุกท่านเอานะครับทีนี้เราไปดูนะครับสาเหตุหลักๆที่ส่วนมากมักจะรู้กันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ เรื่องของปลั๊กหัวเทียนนั่นเองนะครับทุกท่านปลั๊กหัวเทียนที่เราใช้งานอยู่ทุกวันนี้นะครับอ่าเวลาที่เราใช้งานนานไปลูกยางกันน้ำกันฝุ่นเข้าเนี่ยนะครับมันจะแข็งตัวมันจะสึกหรอตามอายุการใช้งานก็เป็นเรื่องปกตินะครับทุกท่านแต่ในเรื่องปกตินะครับเรามักจะมองข้ามเรื่องของปลั๊กหัวเทียนไปเลย ทำให้นะครับเวลาที่เราขับลุยฝนบ้างละนะครับเวลาที่เราล้างรถบ้างละนะครับจะทำให้น้ำมันเข้าไปที่ปลั๊กหัวเทียนนะครับแล้วน้ำเข้าไปที่ปลั๊กหัวเทียนได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะชี้โพรงชี้เป้าให้เพื่อนๆได้ไปทำการตรวจเช็คนะครับถ้าหากว่า น้ำเข้าไปที่ปลั๊กหัวเทียนนะครับจะทำให้เกิดการลัดวงจรนะครับอยู่ภายในปลั๊กหัวเทียนนั่นเองนะครับทุกท่านดังนั้นนะปลั๊กหัวเทียนควรที่จะหลีกเลี่ยงในการโดนน้ำนะครับทุกท่านอันนี้ต้องระวังมากๆเลยนะครับปลั๊กหัวเทียนรั่ว นะครับวันนี้ก็มีส่วนทำให้รถโดนน้ำแล้วนะครับมีอาการวูบดับสตาร์ทไม่ติดได้เช่นเดียวกันดังนั้นฝากเพื่อนๆไปพิจารณาเรื่องของปลั๊กหัวเทียนแต่นะครับผมจะมีคำแนะนำให้เพื่อนๆนะครับว่าเราต้องไปทำการตรวจเช็คตรงไหนหรือว่าถ้าหากว่าเราอยากจะเปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนเราจะเลือกซื้ออย่างไรเลือกดูอย่างไรนะครับทุกท่านเอานะครับเรามาดูกัน ปลั๊กหัวเทียนที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆไว้เลยนะครับว่าปลั๊กหัวเทียนที่เป็นของเกรดท้องตลาดบางยี่ห้อบางตัว เวลาที่โดนความร้อนนะครับเวลาที่โดนความร้อนแล้วไปโดนน้ำนะครับปลั๊กหัวเทียนมันจะแตกนะครับมันเป็นพลาสติกยังไงก็ไม่รู้พลาสติกแข็งเปราะนะครับมันจะแตกตามตะเข็บรอยต่อนั่นแหละนะครับทุกท่าน พอมันแตกตามตะเข็บรอยต่อนะครับทีนี้ปัญหาที่เกิดก็คือไฟมันจะกระโดดลงตัวถังกระโดดลงใส่ฝาสูบทำให้รถสตาร์ทอาจติดได้บางทีติดได้แต่บางทีเร่งไม่ขึ้นเร่งวูบๆวาบๆโดยเฉพาะเวลาที่โดนน้ำอาจจะไม่ติดเลยนะครับดังนั้นฝากเพื่อนๆพิจารณาเรื่องนี้ด้วยถอดออกมาทำการตรวจเช็คด้วยถ้าเป็นปลั๊กหัวเทียนเกรดท้องตลาดนะครับอ่ามันมีตะเข็บพวกนี้เวลาโดนความร้อนแล้วไปโดนน้ำเนี่ยนะครับมันมักจะแตกนะครับผมเคยเจอมาแล้วนะครับรถคันไหนร้อนๆแล้วโดนน้ำเนี่ยแตกให้เห็นเลยแหละนะครับทุกท่านนะเอานะครับลำดับต่อไปสิ่งที่เราจะต้องทำการตรวจเช็ครู้ไหมตรงไหนนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำการตรวจเช็คนั่นก็คือเนี่ยยางนะครับยางกันน้ำนะครับลูกยางกันน้ำตรงนี้จะเป็นจุดที่สายไฟเข้าไปที่ปลั๊กหัวเทียน ถ้าหากว่ารถของเราใช้งานนานไปลูกยางพวกนี้จะแข็งตัวแข็งกระด้างนะครับกรอบนะครับทำให้มันไม่ฟิตกันกับสายเร่งนะครับทำให้มีช่องว่างให้น้ำไหลลงไปเวลาโดนน้ำนะครับหรือว่าเวลาที่เราล้างรถนะครับทุกท่านดังนั้นให้ฝากฝากให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็คด้วยก็แล้วกันนะครับว่าลูกยางของเราเนี่ยมันแข็งกระด้างมันหมดสภาพหรือเปล่า เช่นเดียวกันนะครับฝั่งด้านล่างของปลั๊กหัวเทียนจุดที่สวมเข้ากับปลั๊กหัวเทียนก็จะมียางกันน้ำเช่นเดียวกัน ยางกันน้ำพวกนี้นะครับมันอยู่กับความร้อนมันมักจะแข็งตัวกรอบนะครับแล้วก็ฉีกขาดในที่สุดนะครับทุกท่านดังนั้น ให้เราทำการตรวจเช็คด้วยว่านะครับ ยางนะครับที่อยู่กับปลั๊กหัวเทียนที่สวมเข้ากับหัวเทียนนี้นะครับมันฟิตกันกับหัวเทียนหรือไม่ตรงที่ผมบีบตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงรองจากนะครับปลั๊กหัวเทียนเมื่อกี้นะครับอ่าเราก็ได้ดูกันไปหมดแล้วนะครับจุดที่เราสงสัยนะครับแต่มันก็จะยังคงมีอีกหนึ่งจุดนะครับที่ อ่ามันก็ยากสักนิดนึงนะครับในขั้นตอนของการตรวจเช็คนะครับนั่นก็คือผมอยากให้ทุกท่านถอดชุดสีออกทั้งหมดเลยถอดออกทั้งคันเลย พอเราถอดชุดสีออกทั้งคันแล้วไล่เช็คตามสายไฟตั้งแต่หัวยันท้ายเลยนะครับรวมจนไปจนถึงใต้เรือนไมล์ นะครับ เช็คดูดีๆว่าสายไฟของเรามีรอยถลอกหรือไม่ถ้าหากว่าสายไฟมีรอยถลอกถ้าโดนน้ำปั๊บไฟมันจะกระโดดนะครับจากสายไฟลงตัวถังทำให้ไฟลงกาวนั่นเองนะครับไฟลงกาวหรือว่าไฟช็อตนะครับจะทำให้รถของเรามีอาการวูบดับนะครับสตาร์ทไม่ติดเร่งไม่ขึ้นนะครับจนกว่าอ่าสีอ่าไม่ใช่สีนะครับจนกว่าน้ำจะแห้งนะครับน้ำแห้งเมื่อไหร่ไม่มีความชื้นเมื่อไหร่มันถึงจะกลับมาเป็นปกตินะครับดังนั้นฝากเพื่อนๆพิจารณาเรื่องนี้ไว้ด้วย นะครับอย่าลืมอย่าพลาดโดยเฉพาะบริเวณใต้เรือนไมล์นะรถนะครับมักจะมีปัญหาบริเวณใต้เรือนไมล์และบริเวณช่วงไฟท้ายนะครับมักจะช็อตกันนะครับทุกท่านนะครับดังนั้นให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คด้วยนะครับให้รื้อชุดสีออกทั้งหมดเลยแล้วก็ไล่จับดูนะครับว่ามันมีรอยถลอกถลกไหมมีรอยหนูกัดมีรอยแมงสาบกัดพอที่จะทำให้ไฟมันลัดวงจรหรือว่าไฟมันกระโดดนะครับจาก สายไฟลงไปที่ตัวถังได้หรือไม่นะครับนี่ก็คือจุดที่มันยากนะครับเพราะว่าผมไม่สามารถฟันธงได้ว่าอ่ามันจะช็อตอยู่ตรงจุดไหนเพราะว่าในรถหลายรุ่นนะครับมันก็มีข้อแตกต่างกันนะครับอ่าหลายรุ่นจุดที่มันน่าจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ไม่เหมือนกันหรอกนะครับดังนั้นฝากให้ไปทำการตรวจเช็คณตรงจุดนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับเรื่องของสายไฟนะครับเอาละนะครับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้เพราะว่าได้ไล่มาแล้วนะครับตั้งแต่นะครับสายคันเร่งนะครับน้ำเข้าทางสายคันเร่งท่อนบนนะครับอ่าน้ำเข้าทาง ยางกันฝุ่นสายคันเร่งที่ต่อเข้ากับคาร์บูเรเตอร์นะครับรวมไปจนถึงนะครับเรื่องของปลั๊กหัวเทียนนะครับอ่าแล้วก็จบด้วยเรื่องของสายไฟนั่นเองนะครับทุกท่านอ่ะนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ